เช้าพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน
ทำไมหนชาติ
Official จี้ข้าวจี้ซี้นแห้ง สุขขัวสุขขัง สุกกงจงกังจังกะละว่าจี้ซี้นแห้งแม่นอีหลีพอถ้าพอสุกแล้วมันสิเป็นกงจงกังจังเด้
อืม
ซี้นแห้งข้างกองไฟนั่งเฝ้า
แต่กี้บ่ปิ้งเด้ถิ่มใส่ไฟจวดเลยแต่กี้เนาะ
เอาสุกเฒ่าเขาเจ้าเอิ้นสุกเฒ่าเนาะ
เทา ยังหอม
ดิ้นดิ้นในไฟแหมถือไฟแหม
ซุปซุปขี้เถ้ามันยังหอม
อืม
ซุปเข้าไปเลยเดี๋ยวซุปเข้าไปเลยขี้
สุกเฒ่า
บ้าน
เถ้าเคี่ยออกมาเคาะ
ซี้นแห้ง
เที่ยวออกมาแล้วก็มาเคาะบ้านบ่ดิซุมื้อบ่มี
เพิ่น คันมองคันมองใหม่ก็เคาะออกทุบออก
แต่ว่าคันสิเว้าอั่นผมว่าซุปขี้เถ้าสิบ่เป็นโรคเป็นภัยส่ำจี้เดะ
อืม
จี้นี่เพิ่นว่าอั่นไหม้เป็นมะเร็งเป็นหยังไปฮอดบ่
แม่นบ่บุ
แม่นเพิ่นมาเป่ามาเคาะออกอย่างนี้ทุบออกอย่างนี้ผู้นี้คือยังจี้หนังนี่แหมพ่อ
คนว่าซื่อบ่
จักจั่งเฒ่าพ่อนี่แหมผู้ใดสิว่าเลาสิเป็นมะเร็งต้มสมุนไพรเข้าไปมันหม้อส่ำอิหยังนี่แหม
อืม
บ่เจ็บบ่อีบ่แอจักเที่ยเจ็บหลังผู้เดียว ไข้หวัดไข้ไอก็บ่มี
เก็บทีเดียวไปจ้อย
เป็นไข้หวัดเทื่อเดียวไปจ้อย
ไปวัดบ่
ไอไอคือจั่งแม่นุ่ยไอพร้อมกันน่ะกับแม่นุ่ยเฒ่าพ่อน่ะ
อืมนี่
ไอฮอดเวลาแล้วเอาไอแล้วบัดนี้นี่พาไปตรวจตรวจว่าเป็นมะเร็งบ่น่ะว่าเกิดจากสาเหตุหยังวะเกิดจากสาเหตุโรคอีสานกินปลาดิบแต่สมัยเป็นหนุ่มบ่น่ะ
อืม
ยังไปยังมาจะสิเหยียบอันนี้
อ๋อ
อันนี้ก็เบิ่งอยู่นี่
เล็ก
เดี๋ยวก็หันม่วนเลยเด้บัดนี้มีฮาเลยเด้
เป็นโรคเป็นโรคอีสานที่เขาว่า
แม่นโรคอีสาน
ตอนหนึ่งตกลงอีกแล้ว
อีสานกินปลาดิบเนาะ
กินปลาดิบ
อืม
แต่กี้
แต่ว่ามันก็บ่ได้นั่นทุกคนหรอกมันมันซ้ำบ่จับสลากแล้วหมอว่า
ซุมื้อก็มีคนกินอยู่ยามไปอั่นไปสอน
โอ้ยอย่าไปเอา
บ่เว้าแล้วก็
กุ้งเพิ่นก็โมมก่อมโมมก่อมคือกันล่ะกุ้ง
ก็แม่น
นะ
อันซุ่มซุ่มมุดน้ำเจียงๆซุ่มอันมุดลงไปปอดปอดปลาฟูองรองขึ้นมานี่
เออ กัดอันหัวปลา
เออกินอยู่ในน้ำแหมไปเบิดแล้วห้าสิบกว่าหกสิบหกสิบนี่ล่ะ
เอ้า ตกอีกแล้ว
เอาถ้าพ่อใหญ่เคียนเตี้ยอยู่บ้านคันฆ่าหมูคันผู้ใดดังไฟเลาเครียดเลยเด้อั่นดังไฟตั้งแต่ตอนเอาน้ำร้อนลวกหมูซื่อเลยม่อนเลยเลาว่าอั่นห้ามเฮ็ดสุกพะนะเลาว่า
ก็ซุปเท่าแล้วเท่าเด้อนี่ก็ได้
เออพ่อพ่ออย่าไปเอา
เออ พ่อแหลม
เกียกคักกว่านั้น
เลาว่าห้ามเฮ็ดสุกพะนะกูบ่ได้ยินข่าวว่าแห้งเป็นโรคตับจักเทื่อดอกพะนะบัดนี้ว่าแหมแห้งจั่งใดสิเป็นโรคตับเนาะ
โอ้ย
อย่าเพิ่งเกียกกี่เท่าออก
ชิมเบิ่งว่าบ่ได้สิมาปิ้งอีกคันกินน่ะ
ให้เลาให้เลาว่าอั่นชีชีวิตเลาแต่เกิดมานี่กินสุกแนวเดียวแต่ข้าวนึ่งวะแนวอื่นดิบหมดเลยแต่อย่างนี้แอะละแน่แล้วล่ะวะ
โอ้ยบ่
โอ้ยอันสังพญเอียงคือกันปลาอันเขาสาปลาจั่งซี้ปลากระเดิดไหมเป็นตับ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 เอาขึ้นมาอยู่ข้อขี้แตกปอดไหม
อืม
อยู่ข้อขี้แตกปอดยัดเขาดินตับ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 เลยเข้าปากเป็นนางมึงหน่อยเป็นนางอ้าปากซอวอแต่ว่าเราก็อยู่ประมาณห้าสิบกว่าๆแล้วไป
โอ้ยแม่ติ่งพิจารณาปั้นนั่นให้แหน่เดี๋ยวนี้โยนลงไฟให้แล้วเด้น่ะว่าอยู่ โอ้ยข้าง
โอ้ยมันไปทางเขาแล้วตัวนี้
เนาะ เออนั่นล่ะมันแหมมองหันแล้วล่ะมันสิย่อยๆลงไฟได้บัดเนี่ย ย่อยบ่เอา
ไม่น้อยหรอกมันแข็งแล้ว
มันก็จี้จี้เขา เว้าความเก่าเว้าความหลัง เอ้ามีก่อนไปแล้วติฮึ
ไม่เห็นเนาะ
ไปแล้วกับพ่อใหญ่หมอด
ไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเก่าซ้ำนี่บ่ทันไปเด้ ถูกไปสินเบิ่งรูปว่านั่นน่ะเดี๋ยวออก
ถูกแล้ว
จานมาใส่ที่ละ
บรรยากาศเก็บของ หลังเตยลายามมื้อเช้า
ถูกแล้ว
ที่เบิ่งที่ละพ่อ
กินมันอยู่ นั่นไม่นุ่ยก็มีแต่ว่า เป็นไร ของอาชีพ เป็นกินเอง
เห็นมัน <coughs> เห็นบัดหยาบจนยำบ่ได้เด้เนาะ
มันทอดเอา
หยาบจนยำบ่ได้พุ่นล่ะ
ชิมมึงไป
บ่
กูอยากกิน
ถือ
ปากเจ้า
ถือไว้อยู่หั่นบ่ทันซิมจักเที่ยแหม
กินมันอยู่
งานหลังเวทีพี่น้อง จี่ข้าวคือเก่าเหมือนเดิมมีฮอดจี่ซี้นแห้ง
มันเป็นสิ้นสิ้นแดด แดดเคิง
ซี้นหลอดซี้นหลอด
สิ้นหลอด
น้ำอยู่เด้อลูกยังอยู่เด้อล่ะ
นี่สุกเทาไปให้แหลม
ยังอยู่เด้อล่ะถุง
สุก สุกโขสุกขัง <coughs> สุกขังแม่นปลาแดก สุกแตกแม่นหมากส้มโฮง สุกกงจงกังจังกะละว่าจี่ซี้นแห้ง เพราะว่าปั้นข้าวปานนี้ตกใส่ไฟแท้ๆวะ
มานั่นเปียงพ่อเจ้า
มันย่อย มันย่อยคานี่อยู่ไหม <coughs> พิจารณาให้โลดพิจารณาโลด
ดับไว้ก่อน
ปั้นให้เจ้าบาทเนี่ยพอ วางใส่นี่แหม
เนาะหม้องวางเพิ่นก็ได้
มันดำ มันสิ
ตกไฟไฟอีกอะ
มันก็ใหญ่โพดซั้นแหล้ว มันทวนเทิง
คือปิ้งสิ้นแห้งอีหลี
โอ้คือแล้วเนาะ <coughs> วาง
คือบ่ เดี๋ยวเบิ่ง
ยำพ่อเจ้าเชียวดีอยู่
พอดีนัวป่ะ
เป็นรสชาติยังไงเหรอ
อ่อนเลย
อืมอ่อนมุบๆส่ำข้าวเม่าข้าวไหม้ติพ่อ
รสชาติมันอ่อน
พอแล้วสิจังว่าก็หนี
รสชาติอ่อน มันบ่เจ้มจ้นเนาะ
เอาอีกว่าสิมาจี้ให้อีก
บ่บ่ห่วย ไอ้นี่ก็ไปกินมาหมดเลย
เอาอีกว่าเถอะ
บ่ เอาละ ไปกินจีออกแล้วเท่าเล็ก
ผมว่ากินน้ำสิบ่เอาอีกคนนี้
กินแหมมันแหม มันแก้ว
แสบตาเด้อว่ะอ้วนหอมมันแต่แซ่บอยู่
เนาะ
มันหังบ่นัวหายัง
พ่อ
สมัย
อีกว่ะ
สมัยตะกี้เพิ่นใส่เกียร์อย่างเดียวดอกพอ
พ่อมัก พ่อมัก พ่อมักเข้มกว่านี้เนาะ
อ้วน สมัยเขาเจ้าเฮ็ดแต่กี้เพิ่นใส่เกียร์อย่างเดียวดอก เด้อพี่น้องแนวสิแนวแล้วไงประยุทธ์
ชิมแม่พ่อใหญ่วันเจ้าเว้าเจ้าบ่กินก็ชิมแม่
คันบ่กินก็สิบ่ซิมตั่วเนาะ <laughs>
บ่กินแต่ว่าซิมซื่อๆว่าติ
ซุมนั้นพากันเฮ็ดปลาไหลมื้อนั้นน่ะบ่กินบ่กินบ่กินก็ชิมให้แหน่เพิ่นว่า
เออ
เอาเสียบี้ตะกี้คือว่าบ่กินหมู
ปลาไหล
มันก็เห็นลุยน้ำหมูอยู่
ยาวยาวไว้คือปลาไหลยาวเอียน
เราอั่นเราเราเซาเป็นช่วง
เศร้าว่ะ
เป็นช่วงเป็น
เสียบี้ไหม
หมอลำบุญช่วง
คันเข้าพรรษาแล้วก็สิเซาบ่
นี่บุญช่วงมาลำประวัติเวียงจันทน์อยู่มาลำม่วนคักม่วนแหน่แท้ว่า
ไหลเป็นเชี่ย
วาง
เอ
ของน้อง
บ่ทันนึงกันปานใด้เห็นบ่เห็นบ่กินว่ะ
ย อ้าวเวียงจันทน์พันเผ่าผมฟังเลาดู๋จนสิลำได้เดะหว่างหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ฟังอีกแล้วเลยลืมแล้ว
คือหายไปหลายมื้อแล้วว่ะ
เอามันสิคืนชีพเด้
ชิมเฮาขึ้นรถเฮาก็กินแล้วแหม
อย่าไป เปิดออกให้มันอั่นเซาร้อนก่อน
คืนชีพแบบใดมันสิแล่นออกจากกล่องติเดี๋ยวนี้
อืม
สิคืนเป็นสีเก่าเด้อพ่อ
ใส่กระดาษ
ให้มันเซาเย็นก่อน
รองซั้นดอก อื้อใส่กระดาษรองซั้นดอก
บ่
<laughs>
ได้หยังกินอีกบุ
นั่งกินรถแม่ยามกินได้ยามกินได้เนาะพ่อ
นอนกินซากินซาติ
กินโลด มันกินบ่ได้มันเคาะปอกปอกปอกออกมากินสามีพ่อใหญ่ล่ะโอ้กินข้าวเด้อตาเพิ่นว่า
ลิเลียลิเลียเตะเข้ากอ
ถ้าจอยบ่
ผู้เฒ่าเพิ่นว่ายามยามรูคอซันอยากกินหยังก็กินโลดยามรูคอซัน
เก่าเรา ทำเก่าเราบ่จ่อยท้องก็แปะแหลมแป๋มนี่คือเก่าเนาะ
หลังฮ้านครับ หลังฮ้านกำลังเก็บของครับ
แต่ว่าแนวผิดแนวผิดอีหลีเลยนั่นก็คือดากเราลีบ
เออ
ดากลีบนั่งบ่ได้
อืม
สิดาบี้กิน
บัดบัดเออ
ขา ขานี่ก็
ขานี่ก็ทอเก่าแต่ว่าขาตุ้ยกับดากลีบ
อืม
ลีบจนนั่งบ่ได้เป็นดากแหลมไปเลย
อืม
ขอขอบคุณพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ก็มี
สวัสดี บ๊ายบายปูนป
มีรอๆสิไปนั่นมี
ูน